ดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาวันนี้ครูมาอัดคลิปแนะนำการเตรียมตัวสอบภาคขอกันบ้าง วันนี้ครูขอเริ่ม1ตำแหน่ง ก็คือตำแหน่งที่หลายๆคนสมัครกันเยอะก็คือนักวิชาการศึกษานะครับ ครูเริ่มตำแหน่งนี้เนาะส่วนตำแหน่งอื่นๆ รบกวนนักเรียนกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ทางช่อง YouTube ของครูเนาะเดี๋ยวตำแหน่งต่างๆตำแหน่งอื่นๆ ครูจะทยอยมาแนะนำเรื่อยๆ ดังนั้นกดติดตามครูไว้เวลาครูอัปเดตคลิปจะได้ไม่พลาด โอเคนะ ภาคกครูก็ทยอยไปหลายส่วนแล้วเนาะเดี๋ยวมาวันนี้มาคั่นด้วยภาคขอนิดหน่อย ก็เอาเป็นว่ากดติดตามครูไว้จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิป ซึ่งครูการันตีว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการสอบของนักเรียนแน่นอน สั้นๆ นักวิชาการศึกษาคนที่จะสมัครได้ไม่ใช่ทุกคนเนาะจะต้องเป็นคนที่ได้รับการรับรองคุณวุฒิจากกคศ ซึ่งการตรวจสอบคุณวุฒิจากกคศครูสอนไปแล้ว โอเคนะ ดังนั้นใครสมัครตำแหน่งนี้จะต้องได้รับการรับรอง ถ้าไม่ได้รับการรับรองแล้วสมัครไป นักเรียนเป็นโมฆะถูกตัดสิทธิ์ไม่มีทางได้บรรจุโอเคนะ แม้เราจะสอบผ่านก็ตาม ดังนั้นจะต้องได้รับการรับรองจากกคศเนาะ หลักการตรวจสอบการรับรองจากกคศครูสอนไปแล้ว ลองไปเลื่อนดูใน YouTube ครูได้ครับ เคลียร์นะ มาในวันนี้ครูจะมาแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อนักเรียน 3 อย่างก็คือ 1. แนะนำเนื้อหาที่ออกสอบ 2. แนะนำวิธีการหาไฟล์ฟรี แล้วก็ 3. แนะนำหนังสือที่ดีมีคุณภาพ เดี๋ยวมาดูว่าครูเลือกยังไง อันดับแรกต้องบอกนักเรียนว่าสิ่งสำคัญที่สุด ที่เป็นประเด็นหลักก็คือ 2 ส่วนนี้ นักเรียนควรเน้น 2 ส่วนนี้มากที่สุด เพราะ 2 ส่วนนี้จะทำให้เราได้เนื้อหาที่ครบถ้วนตามประกาศใช่ไหม ประกาศจะบอกเนื้อหาที่ออกสอบ เราก็ไปหาไฟล์ฟรีตามประกาศ เน้นการอ่านเนื้อหาไม่ใช่ท่องข้อสอบ มหาลัยที่เขาได้รับการออกข้อสอบเขาออกอะไรก็ได้ แต่เขาจะออกในขอบเขตของเนื้อหา ดังนั้นเน้นเนื้อหานักเรียนจะแม่นยำกว่าโอเคนะ ไม่ใช่ไปท่องข้อสอบแล้วไม่ตรง คนออกข้อสอบให้นักเรียนท่องกับคนออกข้อสอบจริงในวันสอบคนละคนกันนะ ดังนั้นโอกาสที่มันจะตรงกับมันน้อย นักเรียนไปท่องข้อสอบไปนักเรียนก็ตาย ให้เน้นการอ่านเนื้อหาตามประกาศโอเคนะ แล้วถ้านักเรียนมีเวลาเหลือนักเรียนจะทำแนวข้อสอบก็ไม่ว่ากัน แต่เน้นการอ่านเนื้อหาเป็นหลัก ก็คือหมายเลข1กับหมายเลข2โอเคนะ ต่อไปหมายเลข3หนังสือเนี่ยนักเรียนจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ แต่ถ้าซื้อก็ถือจะว่ามันก็จะเป็น อุปกรณ์เสริม หรือพูดง่ายคือสื่อการเรียนการสอนเสริมเพิ่มเติม เพื่อให้นักเรียน ได้รับการอ่านเนื้อหาที่แม่นยำครบถ้วนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเนาะเป็นส่วนเติมเต็มซึ่งกันและกัน ดังนั้นในคลิปนี้ครูจะแนะนำ3ส่วนครับ เนื้อหาที่ออกสอบ การหาไฟล์แล้วก็แนะนำหนังสือเนาะ มาดูกัน อ่ะสั้นๆเลย นักเรียนเข้าที่เว็บไซต์สมัครสอบใช่ไหมก็คือเว็บไซต์นี้เว็บไซต์ท้องถิ่นนะครับเรียนเว็บไซต์ทุกคนน่าจะเคยเห็นนักเรียนสมัครเว็บไซต์ไหนทุกอย่างมันก็อยู่บนเว็บไซต์นั่นแหละสมัครนะเว็บสมัครใช่ไหม นักเรียนเลื่อนลงมาครับแล้วก็มาดูซิ นี่ภาคขอ สมมติวันนี้ครูจะมาแนะนำตำแหน่งนักวิชาการศึกษา นักเรียนก็จะต้องกดตรงนี้ใช่ไหมนี่ เขาจะบอกเนื้อหาที่ออกสอบนักเรียนกดตรงนี้ อ่ะครูเรียกมันว่ากด1นะนักเรียนกด1ตรงนี้นะอีกตรงอันนึงที่นักเรียนจะต้องกดนักวิชาการศึกษาก็อยู่เป็นตำแหน่ง ประเภทวิชาการใช่ไหมนักเรียนจะต้องกดตรงนี้กด2นักเรียนจะต้องกด2ที่นะครับ เพราะว่า หมายเลข1จะบอกเนื้อหาที่ออกสอบ ว่าออกอะไรบ้างใช่ไหม ส่วนหมายเลข2ตรงนี้ จะเป็นงานที่ปฏิบัติซึ่งข้อสอบออกว่างานที่นักเรียนทำหน้าที่อะไร อย่าไป search หา Google นะว่านักวิชาการศึกษาทำหน้าที่อะไรอ่ะไม่ใช่ไม่ต้อง search เขาบอกมาแล้วนี่ครับตรงนี้ นักเรียนแค่อ่านให้ตรงกับตำแหน่งตัวเองนักเรียนก็จะสอบได้ตรงนี้ออกสอบเช่นกัน ดังนั้นข้อสอบออกสอบ2จุดนะนักเรียนจุดแรกคือการออก ว่าออกเนื้อหาอะไรบ้างจุดที่2คือออกงานที่ปฏิบัตินักเรียนอ่านตามนี้ได้เลยโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าจอครูสรุปนักเรียนต้องกด2ที่ใช่ไหมส่วนตำแหน่งอื่นๆก็เหมือนกันก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ มาดูสมมุตินักเรียนกด1นะครูเริ่มจากกด1กดตรงเนื้อหาก่อน นักเรียนจะพามาเลื่อนจะเจอหน้าจอนี้ถูกปะตำแหน่งนักวิชาการศึกษาเราจะพบว่านักวิชาการศึกษานั้นอยู่ตำแหน่งที่37หมายถึงในไฟล์ถูกปะครูตัดช็อตมาให้ดูหน้าจอประมาณนี้เนาะ มันก็จะบอก เนื้อหาที่ออกสอบหมายเลข1นักเรียนก็พิมพ์ไปใน Google แล้วก็ตามหลังด้วย PDF โอเคไหมครับ หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5นักเรียนจะพบว่ามันคือไฟล์พรบทั้งหมดเลยใช่ปะนักเรียนก็แค่ตามหลังด้วย PDF ก็จะได้ไฟล์มาอ่านจาก Google ฟรีๆตรงตามประกาศโอเคไหม ต่อมาหมายเลข6มันอาจจะยาวนิดนึงนักเรียนก็ใช้หลักการ search สั้นๆลอง search ดู ความรู้เกี่ยวกับการศึกษาในระบบ ความรู้เกี่ยวกับการศึกษานอกระบบความรู้เกี่ยวกับการศึกษาพิเศษความรู้เกี่ยวกับการศึกษาตามอัธยาศัยมันน่าจะเกิด1 2 3 4ไฟล์ประมาณ4ไฟล์โอเคไหมครับ ส่วนอันที่7น่าจะเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดนักเรียน search ยาวได้เลยอันที่7ก็ search ได้เลยครับความรู้ในการจัดทำแผนตามนี้ครับและก็ตามด้วย PDF เห็นไหม ต่อไปหมายเลข8หมายเลข8น่าจะเป็น3ไฟล์ครับความรู้ในการวางแผนการศึกษา ความรู้ในการจัดพิพิธภัณฑ์ทางการศึกษาความรู้ในการจัดทำมาตรฐานทางการศึกษาอันนี้ก็จะมี1 2 3ไฟล์ครูอธิบายอย่างนี้เข้าใจไหมเวลา search ก็แค่นี้ครับเวลา search นักเรียนตามหลังด้วย PDF ก็จะได้คำตอบแล้ว อ่ะ มาที่คลิปครูนิดหนึ่งใครเคยเรียนกับครูบ้างอันนี้น่าจะรู้เนาะไม่ว่านักเรียนจะสอบภาคขอหน่วยงานราชการใดใช้หลักการเดียวกันหมด ภาคขอเนี้ยนักเรียนสามารถหาเนื้อหา ตรงตามประกาศมาอ่านได้ด้วยเทคนิค PDF ครับ ที่ครูสอนตามภาพลองไปดูกันนะ จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนแน่นอนครับวิธีการหาไฟล์ฟรี นักเรียนสามารถหาไฟล์ฟรีจาก Google ได้เลยครับ แล้วไฟล์มันจะสวยงามจัดในรูปแบบ PDF แล้วซึ่งไฟล์พวกนี้ นักเรียนเอามาอ่านนักเรียนก็จะได้เนื้อหาครบถ้วนตามประกาศครูพูดนี้เข้าใจไหมครับโดยอ้างอิงจากอันนี้นะตามที่ครูสอนเห็นไหมต่อมาหมายเลข9ที่หลายๆคนเข้าใจผิดไป search Google หมายเลข9ไม่ได้ search นะครับหมายเลข9เขาให้มา ลักษณะงานที่ปฏิบัติเขาให้มาเลย ให้มาตรงไหนดูครูครับนักเรียนเลื่อนขึ้นไป จำหมายเลขกด2ได้ไหม ที่ครูแนะนำกด2ตรงเนี้ย นักเรียนกดสมมตินักเรียนกดประเภทวิชาการก็คือนักวิชาการศึกษาใช่ไหมกดเข้าไปนักเรียนก็เลื่อนเลื่อนดูเลื่อนดูนักเรียนจะพบกับหน้านี้เห็นปะตำแหน่งนักวิชาการศึกษาเนี่ย นักเรียนอ่านตรงนี้มันมี2หน้า69ถึง70เนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกลักษณะงานที่ปฏิบัติ ออกข้อสอบด้วยนะลักษณะงาน นักเรียนมีหน้าที่แค่อ่านมีแค่2หน้าอ่านไปสอบตรงนี้เพิ่มเติมอันนี้คือหมายเลข9ครูอธิบายอย่างนี้ชัดเจนไหมครับที่เหลืออยู่ที่ Google ทั้งหมดเคลียร์นะด้วยเทคนิค PDF ครูพูดชัดเจนนะดังนั้นไม่จำเป็นต้องมีใครมาสอนนักเรียนนักเรียนสามารถหาไฟล์เองได้ฟรีๆครับทำเองได้ทั้งหมดโดยอ้างอิงจากประกาศตัวนี้เห็นไหม ซึ่งนักเรียนสามารถไปดูคลิปนี้ครูได้นักเรียนจะได้แนวคิดในการหาไฟล์ฟรีเนาะผ่านนะครับ ต่อมาสุดท้ายครูมาแนะนำหนังสือกันนิดนึง ย้ำอีกทีนะเวลาเลือกหนังสืออย่าเลือกมั่วดูวิธีการเลือกของครูนักเรียนจะได้หนังสือมีคุณภาพสมมติตำแหน่งอื่นๆถ้าครูยังไม่แนะนำนักเรียนลองไปหาหนังสือด้วยตัวเองก่อนก็ได้นักเรียนจะได้หนังสือที่ค่อนข้างดีเลยถ้าทำตามครูโอเคไหมครับย้ำอีกทีนะครูไม่ได้ให้นักเรียนเสียตังค์นักเรียนสามารถหาฟรีๆได้จาก Google อ่ะเนี่ยเขาประกาศมาแล้วใช่ปะเราก็หาจาก Google ได้ด้วยเทคนิค PDF ซึ่งครูสอนทั้งหมดแล้วเนาะต่อมาถ้านักเรียนอยากจะได้หนังสือสักเล่มเป็นอุปกรณ์การเสริมแล้วกันเนาะสื่อการเรียนการสอนแบบเสริม นักเรียนก็สามารถหาได้ ครูเจอเล่มนี้ครูรู้สึกว่ามันครบถ้วนดีครูเลยมาแนะนำนะครับนักเรียนดูเวลาครูดูครูดูอะไรบ้าง 1. ครูดูสำนักพิมพ์ สำนักพิมพ์เนี้ยเป็นตัวการันตีว่ามันค่อนข้างน่าเชื่อถือสำนักพิมพ์ก็คือ หน่วยงานที่ทำหน้าที่จัดพิมพ์หรือพูดง่ายๆคืออาจจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่แล้วก็จัดตั้งบริษัทหนังสือเรียนนะแล้วก็จัดตั้งสำนักพิมพ์มาพูดสั้นๆสำนักพิมพ์นี้หลายๆคนน่าจะรู้จักเนาะ Think Beyond เนี่ยครับหรือ IDC Premier เนี่ยครูก็รู้จัก ทั้ง Think Beyond และ IDC Premier ครับเป็นกลุ่มของสำนักพิมพ์เป็นกลุ่มของชื่อในบริษัทเดียวกันโอเคไหมครับเขาจัดทำหนังสือแน่นอนค่อนข้างมีคุณภาพ ทุกคนน่าจะรู้จัก Think Beyond IDC Premier นะครับในหนังสือเรียนของลูกหลานๆเราหนังสือเรียนเสริมเนาะก็มีสอบเข้าม.ปลายก็มีถือว่าเป็นสำนักพิมพ์ที่ค่อนข้างมีคุณภาพอยู่แล้วล่ะโอเคนะครูพูดชัดเจนนะสำนักพิมพ์ ต่อมาปรากฏชื่อผู้แต่ง นี่เห็นปะชื่อผู้แต่งชื่อผู้แต่งนักเรียนสามารถเอาไป search Google ได้นักเรียนก็จะรู้ว่าอาจารย์ท่านนี้มีความเชี่ยวชาญในด้านใดสำคัญมากนะชื่อผู้แต่ง ครูเห็นหนังสือหลายๆเล่มไม่มีชื่อผู้แต่งนักเรียนลองจินตนาการแล้วเราจะรู้ได้ไงใครเป็นคนเขียนเล่มนั้นไป Copy Paste Copy วางไป search Google แล้วมาแปะแปะแปะตัดแปะไป Copy มาโดยไม่อ่าน Copy แปะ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 แล้วเอามาขายให้นักเรียนหรือเปล่าดังนั้นชื่อผู้แต่งเป็นการยืนยันว่าหนังสือเล่มนั้นมีตัวตนถ้าเกิดหนังสือเขียนมั่วหรือเขียนอะไรผู้แต่งย่อมมีส่วนรับผิดชอบถูกด่าได้ถูกไหมล่ะดังนั้นเขาย่อมจะเขียนให้ดีเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตัวเขาด้วยดังนั้นหนังสือที่ดีควรจะมีชื่อผู้แต่งนะครับสำคัญมากครูเห็นหลายๆครั้งนักเรียนซื้อหนังสือมั่วๆผู้แต่งยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครหนังสือต้องมีตัวตนนะครับนักเรียนโอเคไหมครับต่อมาหนังสือที่ดี นักเรียนเคยเจอไหมพิมพ์ผิดมั่วซั่วไปหมดพิมพ์ผิดเยอะมากใครเคยเจอพิมพ์บอกครูได้หนังสือบางเล่มพิมพ์ผิดเพราะว่าอะไรเพราะทำกันมามั่วๆก๊อปปี้วางโดยไม่อ่านด้วยซ้ำก๊อปปี้จาก Google ลูกเดียวนักเรียนรู้ไหมครับหนังสือที่ดีต้องมีการพิสูจน์อักษรจ้างคนพิสูจน์อักษรนะครูเป็นหนึ่งคนที่เป็นนักวิชาการครูเคยทำหนังสือมาทั้งรูปแล้วถ้านักเรียนไปดูหนังสือใน C1 หรืออะไรก็ตามนักเรียนลองเปิดหน้าปกเด็กม.ปลายอะไรเงี้ยครับม.ต้นก็ตามมานักเรียนจะเห็นชื่อครูนะครับหลายๆครั้งครูเคยเป็นทั้งบรรณาธิการถูกไหมรวมทั้งเคยทำหน้าที่ตรวจทานอะไรเงี้ยครับตรวจทานบรรณาธิการเนี่ยครับ ก็จะทำงานร่วมกับพิสูจน์อักษรถูกปะ ตรวจทานบรรณาธิการจะทำให้โครงสร้างของหนังสือแม่นยำยิ่งขึ้นตรวจทานจะทำให้เนื้อหาแม่นยำยิ่งขึ้นพิสูจน์อักษรจะทำให้การสะกดผิดสะกดถูกถูกต้องมากยิ่งขึ้นหนังสือน่าอ่านเพราะมีการตรวจทานครูพูดชัดเจนปะเนี่ยหนังสือที่ดีจะมีพวกนี้หมดแหละต่อมาเลข ISBN ไปดูได้เลยครับใครไม่เคยรู้จักหนังสือครูสอน เลข ISBN เลข ISBN เนี่ยครับมันจะต้องถูกขอไปที่สำนักงานหอสมุดแห่งชาติคือง่ายๆหนังสือพอทำเสร็จอ่ะ ควรจะมีการขอเลข ISBN เป็นเลขของสำนักหอสมุดแห่งชาติ ก็แสดงว่าหนังสือเล่มนี้มันก็ก่อนจะส่งไปขอมันก็ต้องมีคุณภาพระดับหนึ่ง การที่หนังสือทำหนังสือมั่วๆแล้วไปขอเลข ISBN เขาคงไม่ให้ มันก็ต้องเป็นหนังสือที่มีคุณภาพคุณพูดชัดเจนไหมครับ ต่อมาสิ่งสำคัญที่สุดเลย ราคาเหมาะสม หนังสือที่ดีควรจะไม่แพงเกินไปหรอก นักเรียนฟังคุยดีนะ หนังสือต้นทุนมันไม่ได้เยอะมากหรอก เพราะว่าเวลาเขาพิมพ์เขาพิมพ์จำนวนมาก พิมพ์แบบ offset พิมพ์จำนวนมาก ราคามันจะถูกลง ถูกปะที่เหลือก็จะเป็นต้นทุนด้านการพิมพ์ ต้นทุน ผู้แต่ง ต้นทุนพิสูจน์อักษร ต้นทุนบรรณาธิการการตรวจทาน ทุกอย่างใช้เงินหมด ดังนั้นหนังสือที่ดีเวลาทำออกมาจะมีค่อนข้างมีคุณภาพสูงมาก แล้วก็เวลาเขาพิมพ์จำนวนมาก เขาก็สามารถดั้มราคาให้ ดีและมีคุณภาพ และก็ราคาเหมาะสมด้วย โอเคไหมครับครูพูดทุกอย่างแล้วเนาะ สั้นๆ สิ่งที่ครูพูดมาทั้งหมดหนังสือเล่มนี้มีนะครับ ครูถึงเลือก มีทั้งหมด โอเคไหมครับ ดังนั้นเวลานักเรียนจะไปซื้อหนังสือเล่มไหน ก็ควรจะมีแบบที่ครูบอก อย่างน้อยชื่อผู้แต่งควรมีแล้วล่ะ ไม่งั้นจะรู้ได้ไงว่าใครแต่ง เขียนมั่วๆหรือเปล่า ก๊อปปี้มาหรือเปล่า ถูกปะชื่อผู้แต่งเนี่ยตลกมากเลยนะ หนังสือที่ไม่มีชื่อผู้แต่งเนี่ย ครูเป็นคนหนึ่งที่ครูจะไม่ซื้อเลย ถ้าไม่มีชื่อผู้แต่ง ชื่อผู้แต่งสามารถ search Google ได้นะ สมมติเป็นอาจารย์ศักดิ์ชัยนักเรียนก็รู้อยู่แล้วนะ ครูชื่อผู้แต่งอาจารย์ศักดิ์ชัยนักเรียน search นักเรียนก็รู้ว่าครูเป็นใคร หมายถึงว่าครูเคยสอนหนังสือหรือเปล่า ถูกป่ะ ครูเขียนหนังสืออะไรบ้างฮะ มันก็ได้ แต่นักเรียนไม่มีชื่อผู้แต่งผีเขียนหรือไง ผีเขียนหนังสือไม่ได้นะก๊อปปี้วางอ่ะ เข้าใจครูพูดนะ ดังนั้นหนังสือที่ดีก็จะประมาณนี้ ตรวจทานอะไร ครูไม่ได้หมายถึงว่าเล่มนี้เล่มเดียวดีนะ เล่มอื่นก็ดี แต่ลองดูที่ประมาณนี้ที่ครูแนะนำถูกปะ ก็ควรมีชื่อผู้แต่ง ควรมีการพิสูจน์อักษรตรวจทานบรรณาธิการ มีเลข ISBN ราคาเหมาะสมจับต้องได้อะไรประมาณนี้ ก็ไปเปิดดูได้ครับเนี่ยประมาณนั้นเนาะ แต่ครูเลือกมาให้ว่าเนี่ยนี่ก็คือหนึ่งในเล่มที่ใช้ได้ ถ้าใครหลายๆคนชอบให้ครูแนะนำหนังสือเนาะ ก็เล่มนี้เป็นเล่มที่ดีในตำแหน่งนักวิชาการศึกษา นักเรียนอ่านเล่มนี้ แล้วก็ย้อนไปดู ไฟล์ PDF ที่นักเรียนเตรียมหาเอง มันก็จะเพียงพอต่อการสอบ เห็นไหมครับ ครูแนะนำครบแล้วเห็นไหม เนื้อหาที่ออกสอบเอาจากประกาศ ถูกปะ ไฟล์ฟรีเอามาจาก Google ด้วยเทคนิค PDF ที่ครูสอน แล้วหนังสือก็ไปเลือกที่หนังสือที่มีคุณภาพหน่อย โอเคไหมครับ เป็นไงครับ เคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะสำหรับตำแหน่งนักวิชาการศึกษา หวังว่าทุกคนคงเข้าใจลึกซึ้งเนาะสำหรับตำแหน่งอื่นๆ เดี๋ยวครูจะทยอยมาเรื่อยๆเนาะพยายาม support ทุกคนอย่างเต็มที่ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเนาะ คอมเมนต์บอกครูได้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมครับ สวัสดีครับ